ข่าวเที่ยงช่วงที่สองกันค่ะช่วงนี้เริ่มกันที่การแก้ปัญหาภัยแล้งค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะติดตามความคืบหน้างานที่มอบหมายในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งขณะที่ภัยแล้งหลายจังหวัดเริ่มรุนแรง ที่จังหวัดเชียงรายภัยแล้งเริ่มรุนแรงแหล่งน้ำตามธรรมชาติเริ่มแห้งขอดไม่สามารถนำน้ำมาทำการเกษตรได้เกษตรกรในตำบลแม่คำอำเภอแม่จันกว่า ยี่สิบ รายที่หันมาปลูกพืชอายุสั้นใช้น้ำน้อยประเภทบวบถั่วฝักยาวผักกาดต้นหอมผักชีแทนการทำนาปลังโดยสูบน้ำจากแม่น้ำคำสัปดาห์ละสามวันไปหล่อเลี้ยงผักที่ปลูกไว้ไม่ให้แห้งตายหลังพืชผักที่ปลูกเริ่มเหี่ยวเฉา ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมานายปณิธิเสมอวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเปิดเผยว่าการปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีนี้จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมีนาคมจนสิ้นสุดฤดูฝนโดยระยะนี้จะบินเก็บข้อมูลการเพาะปลูกเพื่อบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการน้ำมีศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงประจำทั้งห้าภาคมีเครื่องบินสำหรับปฏิบัติการจำนวน สามสิบสาม เครื่องซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำฝนให้กับพื้นที่ที่ประสบภัยแล้ง ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะนายภูมิบุญแช่มช้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดการฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุไฟป่าโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรที่ลานอเนกประสงค์ท้ายวัดปากเหมืองอำเภอลานสักเพื่อบูรณาการเตรียมความพร้อมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากเกิดสถานการณ์จริง ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยก่อนการร่วมประชุมสภากลาโหมว่าจะติดตามความคืบหน้างานที่มอบหมายในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งเพราะที่ผ่านมาได้มอบมางานให้ผู้บังคับหน่วยระดับกองพันไปขับเคลื่อนร่วมกับหน่วยงานระดับท้องถิ่นรวมไปถึงงบประมาณที่ลงในพื้นที่เพื่อให้งานเดินหน้าไปตามเป้าหมายและตามโครงการต่างๆที่วางไว้โดยขณะนี้ได้เข้าไปช่วยเหลือภัยแล้งด้วยการนำน้ำอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ